เวลา 02:17 น.ช่วงเวลาที่เด็กๆนั้นวิ่งออกจากบ้านและหายตัวไปอย่างปริศนา และนี่ก็คือเรื่องราวของภาพยนตร์สยองขวัญแบบอย่าง Weapons ที่ตัวผมสนใจในเรื่องนี้มากๆ เพราะว่าผู้กำกับคนนี้จะได้กำกับหนังเรื่อง Resident Evil ครับทำให้ผมนั้นอยากจะเข้าไปดู เรื่องราวของ Weapons ซึ่งหลังจากที่ผมได้เข้าไปดูแล้วผมก็มีจุดวิเคราะห์น่าสนใจ แล้วก็อยากจะมาตีความเล่าเกี่ยวกับนัยยะของภาพยนตร์ด้วยครับว่ามันน่าจะเป็นเหตุการณ์ประมาณนี้ครับ ในการวิ่งของเด็กๆในช่วงกลางคืนในช่วงเวลาตอน 02:17 น.เนี่ยที่มีท่าทางยกมือเหมือนกับเป็นรูปสามเหลี่ยมเนี่ยเหมือนจะได้แรงบันดาลใจมาจากภาพในสงครามเวียดนามที่มีชื่อว่า Terror of War ครับซึ่งเป็นเด็กเวียดนามที่หนีจากภาวะสงครามแล้วก็หนีอย่างไม่คิดชีวิตเลยแล้วก็ได้ใช้ท่วงท่ากางแขนสามเหลี่ยมเหมือนกับในภาพยนตร์ครับซึ่งมันเป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับความขัดแย้งที่ได้ถูกนำมาใส่ใน Weapons ครับ แล้วมันก็ถูกนำมาสื่ออีกครั้งหนึ่งว่าบางครั้งคำว่า weapons เนี่ยอาจจะไม่ใช่คำว่าอาวุธที่ห้ำหั่นกันแต่มันอาจจะหมายถึงเครื่องมือในการใช้อะไรบางอย่างที่เกี่ยวโยงประโยชน์ซึ่งกันและกัน การเล่าของ Weapons เนี่ยจะเป็นการเล่าถึงเด็กคนหนึ่งที่ได้ประสบพบเจอกับหายนะ เพื่อนๆของเขาหายไปทั้ง 17 คนครับ ซึ่งเหลือแค่อเล็กซ์กับจัสตินเนี่ยทำให้กลายเป็นว่าจัสตินเนี่ยถูกมองว่าเป็นแม่มดครับอเล็กซ์เนี่ยเป็นอยู่กับพ่อแม่แล้วก็ดูเหมือนว่าครอบครัวนี้จะห่างเหินกัน ซึ่งก็ได้ป้าของเขามาดูแลนะครับ ซึ่งป้าของเขาเนี่ยก็เป็นคนใจดียิ้มแย้มแจ่มใสทำให้เรื่องราวนี้เนี่ยมันพุ่งเป้าไปที่ครูประจำชั้นอย่างจัสตินครับ ที่เป็นคนดูแลเด็กทั้ง 18 คนนี้ ซึ่งการกลายเป็นว่าคุณครูประจำชั้นอย่างจัสตินเนี่ย เป็นคนที่ถูกมองว่าเป็นแม่มดในเรื่องราวนี้ และเหตุการณ์ของช่วงเวลาตอน 02:17 น.มันก็จะมีบางส่วนที่มีเบาะแสกล้องวงจรปิดนะครับ ซึ่งเรื่องราวของ Weapons เนี่ยก็ได้มีการเล่าเหตุการณ์ผ่านมุมมองของตัวละครแต่ละคนนะครับ ซึ่ง เริ่มตั้งแต่คุณครู อย่างจัสตินแล้วก็อาร์เชอร์พ่อของ กลุ่มครอบครัวที่หายไปนะครับกำลังตามหาลูกของตัวเองอยู่ และรวมไปถึงพอลคุณตำรวจ และก็ตัวของ คุณครูใหญ่ และก็ต่อมาจะเป็นตัวของโจรนะครับ ที่ได้เข้าไปพัวพันกับ เหตุการณ์ต่างๆและก็ได้มีการมาทิ้งปมในช่วงท้ายซึ่งผมก็จะมาวิเคราะห์ฉากจบกันซึ่งเพื่อนๆน่าจะก็จะมีการเฉลยเหตุการณ์ทั้งหมดว่ามันเป็นเรื่องของต้นไม้แล้วก็ไสยศาสตร์ครับกลายเป็นว่า ป้าเกลดิสเนี่ยซึ่งเป็นป้าของอเล็กซ์เนี่ย เหมือนกับว่าจะย้ายมาอยู่ที่หมู่บ้านอันเงียบสงบแห่งนี้ครับ ด้วยเหตุผลที่ว่าเขาป่วยหนัก อาการป่วยของป้าคนนี้เนี่ยเหมือนกับจะมีอาการหัวล้าน แล้วก็จะเอาต้นไม้ตัวนี้มาด้วยครับซึ่งกลายเป็นว่ามันเป็นการที่แม่มดคนนี้ได้ใช้เด็กๆเป็นเครื่องมือตอนแรกเนี่ยเขาได้ดูดซับพลังกายจากพ่อแม่ของอเล็กซ์ก่อน แต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ดูเหมือนสภาพร่างกายจะแย่ลงกว่าเดิมอีก กลายเป็นว่าอเล็กซ์เนี่ยได้ถูกบังคับให้ พาเด็กๆมาเพื่อต่อชีวิตเธอนะครับจะมีบางช่วงที่มีการเล่าถึงตัวปรสิตที่มันจะติดอยู่กับตัวตนของต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันก็จะมีการสื่อถึงตัวต้นไม้ด้วยนะซึ่งสภาพร่างกายของเธอหลังจากที่เด็ก17คนกลับมาเนี่ยเธอก็กลับมาแข็งแรงครับมาอาศัยอยู่ในเมืองนี้อย่างเงียบๆแล้วก็ดูเหมือนว่าอเล็กซ์เนี่ยก็จะต้องเป็นคนป้อนอาหารให้กับกลุ่มคนที่ถูกจับมาและที่สำคัญก็คือร่างกายของป้าเกลดิสเนี่ยมีอาการแข็งแรงมากๆครับสามารถเดินไปไหนมาไหนด้วยตัวเองได้ซึ่งเธอก็เป็นหนึ่งในแม่มดที่ใช้วิธีในการหักต้นไม้ แล้วก็ผูกกับผมนะครับซึ่งผมเนี่ยเขาสื่อว่าเป็นเหมือนกับ ความทรงจำแล้วก็ตัวตนของแต่ละคนนะครับทำให้การที่อยู่ดีๆมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเนี่ยมันเป็นเรื่องของไสยศาสตร์ไปแล้วนะครับก็คือมีการหักต้นไม้เนี่ยเหมือนกับว่าให้ไปจัดการหักดิบหรือว่ากำจัด กับสิ่งที่ชั่วร้ายแล้วก็เป็นการสร้าง อะไรบางอย่างที่เป็นเครื่องมือให้กับแม่มดคนนี้นะครับซึ่งกลายเป็นว่าเท่าที่ผมวิเคราะห์นะครับ แม่มดตัวเนี้ยน่าจะอยู่ใน สหรัฐแล้วก็ย้ายบ้านไปย้ายบ้านมาเกือบ200ปีแล้วนะครับดูจากการแต่งตัวของเธอแล้วก็เธอมักจะยกต้นไม้ไปมาซึ่งเธอเหมือนจะมีเป็นที่รู้จักจากหลายๆที่นะครับแล้วก็ตัวต้นไม้เนี่ยมีสัญลักษณ์เหมือนกับวงเวทด้วยนะแล้วก็มี เหมือนกับ รากใต้ต้นไม้เนี่ยมีการซ่อนผมขวดโหลเส้นผมเต็มไปหมดเลยนะครับ รวมไปถึงส่วนของส่วนตัวของคนอื่นๆด้วยนะครับทำให้กลายเป็นว่าต้นไม้เนี่ยมันเหมือนกับมีความคล้ายคลึงกับต้นบอนไซยังไงซึ่งมันจะเหมือนกับต้นที่มีอายุยืนมากๆแล้วก็มันได้ใช้ส่วนนี้ในการเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ในการฝังความชั่วร้ายบางอย่างเอาไว้ในเมืองแห่งนี้แล้วก็มันมีความสามารถในการดูดซับพลังแล้วก็สามารถควบคุมผู้คนได้นะครับ ซึ่งการที่ผู้คนได้เข้าไปอยู่ใน ของ A Weapons เนี่ยเหมือนกับว่าตอนจบเนี่ยจะมีการสื่อว่า หลังจากที่หายดีกันแล้วนะครับอาการของคนที่ ยังคงอยู่ในภวังค์เนี่ยจะต้องใช้เวลารักษาเป็นปีๆเลยบางคนใช้เวลาเป็นเดือนถึงจะกลับมาพูดได้ซึ่งมันจะต่างจากอาเชอร์ที่ เป็นคุณพ่อที่โดนสะกดจิตในตอนท้ายนะครับ ซึ่งแป๊บเดียวก็จะมีร่างกายที่กลับมาเป็นปกติเลยซึ่งแสดงว่าเพิ่งจะโดนร่ายมาไม่นานนะทำให้กลายเป็นว่าถ้ายิ่งโดนร่ายนานเนี่ยก็จะต้องใช้เวลาเป็นปีๆเลยกว่าจะกลับมาเป็นแบบเดิมซึ่งเด็กผู้หญิงที่พูดเนี่ยอาจจะเป็นผู้ที่เคยประสบพบเจอมาก่อนก็เป็นได้นะครับในตัวของเนื้อเรื่อง Weapons เนี่ยจะมีเด็กผู้หญิงที่พูด เรื่องราวเล่าเป็นนิทานให้ฟังนะครับ หนังเรื่องนี้ยังสะท้อนถึงการละเลย สิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมครับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นเหตุเศร้าสลดไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ไหนๆนะครับทั้งการหายตัวไปของเด็ก17หรือว่าอาจจะมีเรื่อง โหดร้ายเกิดขึ้น ที่ทำให้มีการสูญเสีย เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยทุกคนอาจจะกลับลืมแล้วก็เลือนลางไปแล้วก็จะปล่อยความเจ็บปวดนี้ให้แก่ครอบครัวครับอย่างอาเชอร์เนี่ยก็มีแรงจูงใจในการตามหาลูกเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าต้องการจับคนร้ายนะครับแต่ต้องการตามหาลูกว่าลูกเนี่ยไปหลบอยู่ที่ไหนแล้วก็ต้องการที่จะล้มเลิกความสิ้นหวังของตัวเองไปครับแต่กลายเป็นว่าเมืองนี้เนี่ยมันกลับเงียบเนื่องจากว่ามีการปล่อยปละละเลยของเจ้าหน้าที่หลายๆคนนะครับอย่างตัวของพอลที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็มองปัญหาของตัวเองเป็นใหญ่มากกว่าปัญหาที่อยู่รอบด้านครับจริงๆแล้วพอลเนี่ยจะมีหน้าที่ในการตามหาเบาะแส ซึ่งพอลเนี่ยก็มีอำนาจในการตามหาซึ่งกระบวนการมันค่อนข้างที่จะช้านะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยมักจะ มองข้ามเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วนะครับหลังจากที่มีการหายตัวไปของเด็ก17คน ซึ่งหมายความว่าการละเลยเนี้ยมันก็ส่งผลต่อครูใหญ่ด้วยนะครับที่ตอนแรกก็มีการปล่อยปละละเลยในเรื่องของการไม่ได้สืบข้อมูลอย่างชัดเจนเพราะว่ามันยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ รวมไปถึงการปล่อยปละละเลยของพ่อแม่ของอเล็กซ์ด้วยที่ไม่ได้ใส่ใจลูกของตนเองแล้วก็ดูไม่ออกว่าลูกของตัวเองเนี่ยถูกรังแกรวมไปถึงการสื่อสารกับลูกนะครับ ทำให้ เพื่อนๆในโรงเรียนเนี่ยอาจจะรังแกอเล็กซ์มานานแล้วก็ไม่มีใครสนใจทำให้อเล็กซ์เนี่ย ในตอนสุดท้ายเขาเลือกที่จะตัดสินใจในการ ใช้เพื่อนๆของเขาเป็นเครื่องมือในตอนสุดท้ายเขาก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้สนใจหรือว่าไม่ได้แคร์อะไรมากนะครับมันเป็นการวิเคราะห์จากผมเฉยๆนะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะทิ้งคอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะครับสำหรับผมแล้วผมคิดว่าตัวของผู้กำกับคนนี้ถ้าทำ Resident Evil ผมคิดว่าเขาน่าจะประสบความสำเร็จนะครับซึ่งเนื่องจากว่าเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เล่าเรื่องราวได้แบบให้เราสะกดไปเรื่อยๆนะแล้วก็ความสยองขวัญอะไรอย่างนี้มันอาจจะไม่ได้โผล่มาเป็นช่วงๆแบบที่เราจะ jump scare ขนาดนั้นนะครับแล้วก็มันมีความสดใหม่มันมีความแปลกใหม่ดีนะครับอย่างไรก็ตามเพื่อนๆสามารถไปรับชมกันแบบ ได้ประสบการณ์กันจริงๆได้ผ่านทาง โรงภาพยนตร์นะครับใน Weapons ก็ ฉายแล้วนะครับสามารถเข้าไปจับจองตัวกันได้นะฮะยังไงก็เพื่อนๆใครที่ดูจบแล้วฝากคอมเมนต์กันหน่อยละกันนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ